ลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกรกฎาคม ในเดือนนี้นะคะ แก้วดูจากดาวประจำตัวของคุณแล้วคือดาวอังคาร เป็นอริกับดวงชะตาไปจนถึงวันที่ สิบสอง เลย ดาวประจำตัวเป็นอริแปลว่าอะไร คุณนะอย่าไปกวนประสาทใครนะคะ อย่าไปมีเรื่องทะเลาะอะไรกับใคร มันเป็นช่วงชีวิตที่ต้องเหนื่อยอะค่ะ แล้วเหนื่อยต่อเนื่องมาจาก เดือนที่ผ่านมาด้วย ดาวประจำตัวเป็นอริแปลว่ากวนประสาทก็ได้อะอาจจะมีเรื่องทะเลาะขัดแย้งกับคนก็ได้ ชีวิตต้องสู้ค่ะ สู้แล้วจะชนะ เหนื่อยแล้วถึงจะดี แต่พอวันที่ สิบสาม นะ ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยค่ะ ดาวประจำตัวเนี่ยจะยกพ้นจากความเป็นอริมะเร็งราศีเกิดนะคะ ได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรและราชาโชค เมื่อดาวประจำตัวอยู่ในมุมเล็งนะคะ แปลว่าอะไร ยกมาเล็งก็แปลว่าอาจจะต้องให้หุ้นส่วนของคุณ partner ของคุณ หรือคนรักของคุณเนี่ยเป็นตัวนำทางชีวิต อาจจะโดยคำแนะนำก็ได้ อาจจะมีการปรึกษาหารือกัน หรือถ้าใครมีหุ้นส่วนก็ให้หุ้นส่วนออกหน้าแทนไปก่อน ในเรื่องการงานนะคะ ถึงแม้ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ย ดาวพฤหัสบดีจะเล็งดวงชะตาของคุณไปตลอดทั้งปีเลยเนี่ย แต่ดาวการงานจริงๆ คือดาวเจ้าเรือนการงานเดิมเนี่ย เป็นมรณะอยู่ค่ะ แล้วจะย้ายเข้าสู่ภพสู่ภะคือความสำเร็จในวันที่ สิบหก กรกฎาคม เพราะฉะนั้นมันจะมีเหตุให้เกิดปัญหาในการทำงานนะคะ งดการขยับขยายงาน ใครมาชวนทำอะไรเซโนไปก่อนค่ะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานโยกย้ายก็ได้ แต่ดวงแบบนี้อยู่ในมุมแบบนี้มันจะมีงานงานหนึ่งที่ทำแล้วดีมากนะคะ เมื่อดาวการงานเป็นมรณะ ก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนั่นเองค่ะ จะเป็นงานนำเข้าส่งออก import export นำของจากประเทศจีนเข้ามาขาย นำของจากประเทศนั้นประเทศนี้เข้ามาขายอะไรแบบนี้ทำแล้วดี แต่ว่าจะต้องตั้งเป้าหมายในการทำงานด้วยนะ คือวางเป้าหมาย วางเป้าเอาไว้ เอ่อ เดือนนี้เราจะทำยอดเท่าไหร่ เราจะทำงานไปในทิศทางไหน ไม่ใช่ทำอีเรื่อยเฉยแฉะฉ่ำแบบไม่มีทิศทางไปเรื่อยแบบนั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าการมีเป้าหมายเป็นเรื่องสำคัญ เป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญเลย ที่จะทำให้การงานมุ่งเข้าไปสู่ความสำเร็จ แปลว่าลัคนาราศีพิจิก ถ้าทำงานอีเหละเขะขะ ไม่มีเป้า ไม่มีหมายทำไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย ความสำเร็จไม่เกิด คุณลุกขึ้นมาวางโครงก่อน วางเป้าหมายก่อน เราจะทำงานไปเพื่ออะไร ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ เท่าไหร่คืนทุน แบบนี้เป็นต้นนะคะ การมีเป้าหมายเนี่ยแหละจะเกิดโอกาสที่ดีในความสำเร็จ เรื่องการเงินค่ะ ให้คนรักดูแลจัดการเรื่องเงินเงินทองทองให้ซะค่ะนะคะ จะเป็นการตัดปัญหารายจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย หรือถ้ามีหุ้นส่วนมันเป็นองค์กรใช่ไหมคะ เป็นนิติบุคคลอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้หุ้นส่วนช่วยจัดสรรปันส่วนบริหารจัดการดูแลในเรื่องผลประโยชน์ต่างๆไปก่อน ให้คนรักหรือหุ้นส่วนนำทางชีวิตของคุณไปก่อนในช่วงเดือนนี้ตามที่แก้วบอกนะ เพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนคนรักหรือหุ้นส่วนนั่นเองนะคะ แบบนี้จะดีกว่า เรื่องความรักค่ะ ดาวคนรักอยู่ในภพสุภะ เป็นราชาโชคคือดาวศุกร์นะคะ คนโสดจะยังไง คนโสดเจอคนรู้ใจ เจอคนที่เข้ามาแล้วสานความสัมพันธ์กันได้ เจอคนที่เข้ามาแล้วเอาอกเอาใจทำให้คุณมีความสุขอะเหอะอยากจะใช้คำว่าอยากเอาก็เอาก็กระไร อยากคบหาดูใจก็ทำไปเถอะค่ะ มันเป็นความสุขส่วนตัวอันนี้พอได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว การเดินทางด้วยกัน การมีกิจกรรมอะไรต่างๆ ร่วมกันอยากทำอะไรร่วมกันก็ได้ทำค่ะ ราบรื่นดี คนรักเป็นกำลังใจความรักโดยรวมหวานชื่นนะคะ สิ่งที่เสริมมงคลให้เกิดความสุขในช่วงเดือนกรกฎาคมนะ เมื่อคุณเหนื่อยกับงานนะ เดือนนี้งานเหนื่อยหน่อยถูกไหมคะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับการดำเนินชีวิต ต้องทำยังไงล่ะ พักกายพักใจสิจ๊ะ ใครโสดก็พาคนที่คุณรัก จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ เพื่อนรักก็ได้อะไรก็ได้นะ ก็ไปกินข้าวท่องเที่ยวพักผ่อนรีแลกซ์พักกายพักใจกันไปจ้ะ แต่ถ้าเกิดมีคู่มีคนรักก็อย่างที่บอกเลยค่ะ จัดทริปจัด plan เดินทางไปเที่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์หน่อยเป็นไงนะคะะบางคนขี้เกียจเดินทางต่างคนต่างทำงาน หาร้านดินนงดินเนอร์โรแมนติกอะขี้เกียจหนักเข้าไปอีกก็อะจุดเทียนใต้แสงเทียนกันอยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะ ดูหนังหรือทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นการเติมความสุขให้กับชีวิต เพื่อจะได้มีแรงผลักดันไปต่อสู้กับการทำงานหาเงินค่ะ